ครับ มาพบกับรายการ Poykung อีกแล้ว โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ จะมานั่งคุยกับดักกี้เอง แนะนำตัวหน่อย แนะนำตัวหน่อย ดักกี้ สวัสดีครับ ผมชื่อดักกี้ครับ อายุ 5 ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ <laughs> อนุบาล 3 ครับผม โอเค วันนี้นะครับ จะมานั่งคุยกับดักกี้ดีกว่าไหม สวัสดีดักกี้ สวัสดี พี่ Poykung โอเค วันนี้นะคะ เราจะมานั่งคุยกับดักกี้ โอเค ดักกี้มีแฟนยังคะ ยังครับ โอเค แล้วตอนนี้ดักกี้เป็นอะไรอะครับ ไม่สบายเหรอ ไม่เห็นค่อยพูดเลยเดี๋ยวนี้ สบายดีครับ และพี่ Poykung ล่ะ โอ้ สบายดีจ้า โอเค เดี๋ยวผมขอไปออกไปเดินเล่นก่อนนะครับผม โอเค เรามาเดินเล่นกันเถอะ ตื้อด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 ื้อ ดื้อดื้อ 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 เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาสีของผมมาให้ดูก็แล้วกันนะครับผม เพื่อนผมด้วย โอเค ผมจะเรียกเพื่อนมาแล้วนะ เพื่อนผมชื่อผักกาดครับ ผักกาดมานี่สิผักกาด อ้าว สวัสดี สวัสดีดักกี้ สวัสดีผักกาด สบายดีไหม
สบายดี แล้วเธอล่ะ
สบายดีครับผม โอเค ผักกาด ดูเพื่อนๆ ดูเพื่อนๆ สิ
สวัสดีครับ ผมชื่อผักกาดครับ อายุ 5 ปี อยู่อนุบาล 3 ครับผม เห็นหัวผมไหมครับ มีดอกไม้ตั้งสามดอกเนี่ย ข้างหลังมีสองดอกนะครับผม
โอเค หลังจากเพื่อนผมได้แนะนำตัวไปแล้วนะครับ โอเค อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ตรงนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมรอดูคลิปใหม่ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อุ๊ย บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย